สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม PubGMobile คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นกับเพื่อนๆ อาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมและหยาบคาย ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ
อ่ะ test เสียง test ไมค์ test อะไร test กันให้หมดนะ
โหล
โหลโหล
ติดตามยัง
จริงจังหรือยัง
ตามแล้วจ้า
เขาไม่รับปะเนี่ย
รับสิพี่ไม่มีไม่มีรถ
เองไปทำอะไรนู่นวะน่ะ
ก็ผมก็ลงว่าตรงนี้ก็เจ็บ
ขวาบอทเหรอ
แอดผมไม่หายบ่อยจังเลยวะ
บอดครับ
ปืนปืนปืน
เราได้รับวิท้ายของคนเราพี่น้อง
เดี๋ยวติดติด
นี่ซ้ายซ้ายซ้าย มีใครได้ยินไหมครับฮัลโหลครับคน
ยิน
เย็น
มึงจะอมไม้ทำไมวะ
ผมก็ไม่รู้ไงปกติก็ก็ไม่มีใครตอบก็นึกว่าไม่ได้ยิน
วันนี้จะถูกไหมที่หนูตี
เอ็งพูด
มันเดี๋ยวก็หายของเองอ่ะ
เออ
เออก็ก็ก็ได้ยินก็ตอบว่าโอเคก็ไม่ไม่มีใครตอบเยอะ
เพื่อนไม่ได้ขาย
ก็เหมือนตอนนั้นที่บอกว่ามีคนบักอยู่รถที่พี่หนึ่งวิ่งออกมา
พี่อะมันมันมันบั๊กสองคันเว้ย
อ่ะหายไปอะหายไปอะเอามาแล้วเว้ย
มันบั๊กสองคัน
ผมไม่ได้
แต่พี่เข้าใจว่ามันบั๊กคันเดียวเพราะว่าไอ้คันคันข้างในอ่ะคือมันขี่แล้วมันมาจอดเออพี่ก็เลย เห็นคันข้างในมันขยับพี่ก็ไปยิงแต่คันข้างในพี่ไม่ได้สนใจคันข้างนอกเลยพี่ก็วิ่งไปนั่ง
แล้วผมไม่
อืม
แพะไอ้คันข้างนอกอ่ะไอ้คันข้างนอกก็ยิงพี่สบายสบายเลยจ่อยิงเลยนะ
ผมยิงคันข้างนอก ผมยิงคันข้างนอกผมไม่ได้ยิงคันข้างใน
แต่พี่เห็นคันข้างในมันขี่เข้าไปเข้าไปจอดเอ่อก่อนไง
ผมยิงคันข้างในคนเดียว
คันข้างนอกคือมันจอดนิ่งๆเลยไม่ได้ขยับใช่ปะล่ะแต่คันข้างในคือมันขยับอยู่
เออ
พี่ก็เลยวิ่งไปแพะคัน
แล้วผม
คันข้างนอกเพื่อที่จะยิงคันข้างใน
ไอ้ ไอ้คันที่ข้างที่เข้าไปข้างในผมนึกว่ามัน มันเป็นอีกคันที่จอดอยู่ข้างนอกนี่ ผมเลยยิง
อ่าฮะ
พอผมล้มใช่ไหมมันเพิ่ง
จำแล้วตอนเนี้ย
รถออกมา
ถ้ามันบั๊กอ่ะเรายิงเข้าไปไม่ได้เพราะว่า ผมยิงเข้าไปผมไม่เห็นรอยเลือดเลยนะ
ใช่พี่ไม่โดน
ติดติดเหล็ก
เออ หรือว่าหรือว่าเลือดมันออกแต่เราไม่เห็นหรือยังไง
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ไม่โดนเลยละไม่โดนเลยละพี่
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเลยใช่ไหม
ใช่
โดนมันเลยยิงยิงทะลุกระจกนั้นนะ
ผมผมกาดกาดไปรอบคันเลยอะ กะว่ากวาดให้โดนให้ให้เลือดมันออกใช่ไหมเราจะได้มองได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเออจะได้ซ้ำนี่มันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยอะ
ตายได้ยังไทยเอ็มซี
พี่หนึ่งฝากขับรถฝากขับขับรถที่บ้านที่บ้านไปเลยพี่
I got supplies.
ครับ ท้ายท้ายท้ายได้ละได้หมดละ
ฝากขับรถอะไรตรงไหนอะ
เนี่ยรถเนี่ยรถเนี่ย
รถในโกดังเนี่ยเหรอ
วิ่งหายานับ หาหายานับ แป๊บ
Marked a location.
บ้านคนแคระ
ไปข้าว
ไม่ขับ ขับแล้วปวดหัวไม่ขับ
ผมผมแรกเลยพี่ผมก็ไม่อยากขับ จะพลาด โอ้ยยี่สิบเจ็ดคน
ไป
Supplies.
วงมาจ้า
หาเหรอ โอ้
ใช่พี่
คอมเพลคอมเพลพี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เก็บมาให้ใช่ไหม
I got supplies.
ก็เพนอยู่นี่มาสิ นี่หน้ารถโอ้ยชน
ผมน้ำมันน้ำมันยังไม่เติมนะรอเก็บไปเติม คันใหม่อันนี้คือจะครึ่งหลอดแล้ว
โอ้กระตุกอีกแล้ว บ้านหน้าพี่นู่น
Watch out!
บ้านบนเออนั่นไงก็อีกผมเอาเฮ้ยมันยิงกะอ๋อ
เฮ้ย
ระดับเจ็บแล้ว
มีใครเนี่ยเฮ้ยมีคนนอนเอ้ยใช่มีคนนอนเหรอวะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วโอ้ย
โอ้ เอาวงดีกว่า เดี๋ยวเวลา
เอ้าชิปนะ ยิงเราที่ไหนพี่มันไม่ยิงใครหรอก
จะขาเป็ด
บ้านหน้าซุ้มบ้านหน้าน่าจะมีไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่น่ามีพี่เพราะว่าเพราะว่าบ้านบ้านมันตอนแรกวงมันวงวงวงมันวงมันไม่สวยขนาดนี้
ไม่น่ามี
หลังนี้ประตูเปิด ประตูเปิดหมดแล้วนี่หว่า
ออกประตูเปิดหมดแล้วด้วยว่ะ
น่าจะบอทฟาร์มอะหรือยังไง ไม่น่าใช่บอทน่าจะเป็นคนฟาร์ม
อันใจ โอ้กระตุกแล้วกระตุกแล้ว
กระตุกกระตุก
ไม่ใช่กระตุกมากับรถไอ้เต่าอะ
อ่า
มาแล้วพี่มาแล้ว โดน
ตรงไหนวะพี่
บ้านใต้บ้านขุนธง
อยู่กับพี่เลย
ใต้บ้านขุนธง ขึ้นไปข้างบนหนึ่ง
ไม่หาแล้วนะ
เฮ้ย โอเคจอดว่ะ
ข้างล่างอีกสอง
ได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ย
สวยงามพระรามแปด
มายังโอเคโอ้
หมดหมด
ไม่ได้ยิงขาดรอยอ่ะ
อ้าวไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันดึงกันทันนี่หว่าผมนึกว่าผมยิงตาย
คุณหกปะเหลือ
ไม่มีสโคปไก่ ดีนะแยกบ้านกันอยู่
มีคนแฟนไหม
มันมันวนทำอะไรขุนธงไม่ได้เลย ทีนี้แม่งวนบ้านเลย
<laughs>
ผมอยู่หลังนี้ผมยิงสบายเลย
มีคุณสี่
ก็มันมันน่าจะจอดของผมคนเดียวอะดูแล้วอ่ะ
เออ งั้นดรอปตกใหม่แล้วเต่าน่ะ
ใช่พี่ คนอยู่ตรงบ้าน เหมือนมีคนมาเก็บว่ะ
อ้าวชิบหายแล้วเรียบร้อย
อะไรตู้
อืม
ติดผมติดบั๊กป่ะพี่
ติดบั๊กเหรอ คุณธงเอาเอากำแพงดัน
เนี่ย
เอาเอากำแพงดันขึ้นได้อยู่ ลดได้ไหม เอากำแพงดันตัวไอ้ตู้ขึ้นไปอะ
<laughs>
เออพี่ก็โดน
จะไปเข้าหน้าต่างนะ
ติดเลย นั่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
หาเรื่องก่อน
หาเหลี่ยมแนวขวางได้ไหม
เอา
เออ
โอ้ยชัวร์
ชิว กระตุกอะ
ดูชัวร์
ตุกกระตุกกระตุก
มาจากทางไหนเนี่ยทีนี้
รถมาร์คไม่มีใครดูผมเลย
Watch out!
มาแล้วเหรอ
เราอยู่ไกล
ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะไม่หลบเหรอ ตรงกำแพงเลย
เอ้า สโมกก็ไม่เห็นตั้งได้เลย
Enemies ahead!
เต่าเองถอยมาได้ไหม
ไม่เห็น
เราอยู่เราอยู่เราอยู่ในวงอ่ะเราเล่นง่ายกว่าเอาบ้านเป็นกำบังก่อน
รู้
วิ่งวิ่งไปหามันที่มันเป็นที่โล่งไงเสียเปรียบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมมันไม่เห็นมันไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้
ออกซ้ายมาตัวนึง
Enemies ahead!
ออกซ้ายจากสโมกมาตัวนึงนะตั้งกำแพง โดนไปนัดไม่ร่วงว่ะตรงกำแพง
Enemies ahead!
ไม่โดนหัว
วายวาย
เล็งหัวโดนไหลเฉยเลย
ค่อย
อืมแม่นเด้อไอ้ชิบหาย
ไอ้เฮียมันเห็นได้ไงวะ
หายละ
ไปก็ไม่ได้
จะภาษาไปให้ของนิดหน่อยเลย ต้องยิงตั้งแต่มันวิ่งกันมาตั้งแต่ทีแรกแล้วผมเรียกพี่ไม่มีใครได้ยินผมสักคน
ไม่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 ขึ้นไม่อะไรเลย
ก็ mark ไว้ มาเอามากำลัง mark ไว้กำลังมา
มันไกลแล้วมันโล่งว่ะ
พี่เสื้อขาวมีคุณแปดนะของผมนะ จะเล่นกันมานานนะเพราะถ้าคาลงน้ำคาไม่ทัน
ไม่ได้มีมุมยิงด้วย ยิงใครวะ ต้องยิงทางนู้นวะ
ก็จะมีตัวมาอีก
เหมือนจะมีตัวมาจาก เอส ดับเบิลยู นะขุนธง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้ตัวนั้นนะพี่ตรงที่มีคุณแปด
ต้นไม้ขวาก็มีนะพี่ตรง
อืม
ไปตรงกำแพง
ซ้ายบน โอ้เราอยู่ตรงกลางเลยนี่หว่าคุณทองจ๋า
ข้าง
ตรงข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
หลัง
ตั้งตั้งกันหลังตั้งกันหลัง
มาอีก ข้างหลังตรงก้อนหิน ตายเลยก้อนหิน
โอเค
เดี๋ยวบนเขาบนเขาอยู่ตรงไหนไม่รู้นะยังหาไม่เจอ โอ้โหติด อุ้ยหมวกสามไงวะ
เฮ้ย
พี่ตรงตั้งตั้งหลังตั้งหลังนั้นได้ไหมพี่ตรง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากับมันแล้วก็บนเขาตัวนึง หึ
วงจะบีบไปหามแล้วแหละ
เออ อะไรวะ
อืม จากจะได้เปรียบจะกลายเป็นเสียเปรียบเองซะแล้ว
เออ
พี่หนึ่งกิ้งถังไปตรงรถกันแล้วพี่หนึ่งรถไอ้รถรถหน้าพี่อะ
สอง เนี่ยเมื่อกี้ก้อนหิน ไปเอาดีกว่าวะพอละไม่เป็นไร
ก้อนหิน เอาอะไรเอาอะไร ผมมียาอยู่หกอันนะ
ไปคูณแปด
ว่าวงวงวงเรายังได้อยู่ได้หน่อยนึงอ่ะ
อืม
มันน่าจะบีบก่อนเราอ่ะ
จะออกไปยิงก็เสียวซ้ายจัด
ที่มันที่มันยังไม่มีใครซ้ำใช่ปะล่ะ
ครับ
พี่ซ้ำไปยัง เอองั้นก็อยู่ตรงนั้นหมดนะพี่
ที่บนเขา
เฮ้ย
ที่นั้นนะไม่มันมีสี่ตัว
มีซ้ายมีซ้ายด้วยมีซ้ายด้วย กำแพงซ้ายมีอยู่
ต้องระวังหัวเด้อ
จะอยู่ที่มันอะซีนึงเลือดตัวนี้ตัว
นี่ไง จากไหนอีกวะ
เก็บเสียง
เหมือนจะ วี เอส เอส ด้วยนะ อ๋อเห็นละ บนเขาเออแปดสิบ
อื้อหือเกิดเยอะจัง
สารยำ
ตรงไปตรงหัวโคหัวโคหัวโค
สารยำยิงหลังกู
หัวโคราคาหัวโคราคา
นี่ต้นไม้ต้นนี้
ถูกไหม
หัวโคราคาหัวโคราคา
ยิงหลังกูยิงหลังกู
หัวพี่โผล่ราคาเมื่อกี้ตอนนี้ตอนที่พี่เอง
เออโอเค
ตาย
ไอเชียมานี่แล้วเหรอไม่เห็น อื้อหือหกสาม
หนึ่งหลังต้นไม้พี่
ยังยืน
พันย้ายอยู่พันย้ายอยู่พี่
ยังยืนอยู่เลยนะ
อื้อหือวง
จะตั้งแนวตั้งไว้อะ
ถ้ามันก็อยู่นะพี่เสื้อขาวนะใช่ไหม
สองตัวพี่สองตัวบักคนบักคนบัก
อ๋อแล้ว
ล้มหนึ่ง
ลงมาดิ
อ๋อ
ยัดเลยยัดเลย
แป๊บนะแป๊บนะ ผมหนาวผมหนาว
มันแตกมันแตก
ผมหนาวอยู่แป๊บนึง
อืมมีทางออก
กำแพงขวามีตัวอยู่
ระเบิด
ลงซ้าย
ซ้ายยิงคุณธงซ้ายยิง
เฮ้ย
ซ้ายโดนซ้ายโดน
เดี๋ยวโดนน้ำแข็งไม่เต็มนี่หว่า
มาแล้วพี่
ซ้ายล่วงหนึ่งซ้ายล่วงหนึ่ง
เต็มพี่ต้องตั้น พี่ต้องเอาระเบิดขว้างถ้าจะขว้างก็ต้องขว้างหลังหลังต้นไม้พี่
คุณธงดูขวาผมดูซ้ายไว้
เหมือนมันนอนอยู่พี่ธง ไม่เห็นตัวมันเดินแล้วอ่ะมันบั๊กอ่ะตรงระเบิด
เอาละเล่นง่ายละ
เฮ้ย
ขวาขวาขวา
เหลือตรงนู้นสอง
Enemies ahead!
เอ้า
เฮ้ย
อ๋อมันเหลือสี่เข้าใจว่ามันเหลือสาม
ปี
ไม่ไม่ช่วยช่วยไม่ได้ไม่ต้องช่วย
โอ้โห กำลังจะตั้งเลยอยู่ตรงนู้นอีก
เข้าใจเข้าใจผิดเข้าใจผิด นับเลขผิด
No Q You no.